ก็อยู่ในเซิร์ฟของสตีฟหกแขนกันอีกแล้วนะครับผมซีดสองสามสองสามวันนี้นะฮะเราจะไปสำรวจหมู่บ้าน เอ ซี กัน ก็เตรียมของกินไว้เยอะๆนะ
โอเค
โอเค เอาถามไปเลยผมมีของกินเยอะแล้ว ไป คลิปที่แล้วนะครับ เราก็เจอกับทัตตินนะครับสตีฟหกแขนวิ่งไล่พวกเรานะฮะซึ่งพวกเราก็พยายามฆ่าแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้เลยนะ
ใช่
โอ้ยกระตุกกระตุก ไปคุณดิวเดินไปก่อนเลย
เออไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ข้างหน้าเนี่ยข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็จะเจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อืม
ที่
อืม
ผมเคยเจอกับทัตตินเหมือนกัน
อืม
มันโผล่มาหลอกผมที่หมู่บ้าน เฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้อะเห็นมาตั้งแต่ไกลเลย
ใกล้หมดแล้ว
นั่นมันคืออะไรอะ
ไม่รู้อะ
ไปดูดีกว่า มีหัวสตีฟด้วยท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลยหัวสตีฟ
ใช่
โอเค มันคืออะไรกันเนี่ย เหมือนเป็น ไม้กางเขนเลยอะ ขโมยหัวสตีฟผมแนะนำให้ทำลายทิ้งนะฮะ ทำลายทิ้งเลยทำลายทิ้งเลย
ทำไมถึง
มันคือบล็อกอะไรเนี่ยขาวๆเนี่ย
บล็อกจากนรกอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ทำลายทำลาย โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันเฮ้ยทำไมหมู่บ้านมันมีดำๆด้วยวะ บล็อกสีดำเต็มไปหมดเลย
เออทำไมมีวะ เฮ้ยลืม
เดี๋ยวขอสำรวจหมู่บ้านก่อนนะ ก็ยังมีคนอยู่นะครับก็เป็นหมู่บ้านที่เฮ้ย
เออ
อย่าเข้าไป
เฮ้ย
อย่าเข้าไป
ล้าง
เฮียเฮีย
มันมาแล้วบัว เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ถ้าคนนี้ไม่บอกว่าหันหลังนะ <laughs> โดนตีแล้วเมื่อกี้สะดุ้งเลย
เฮ้ยมันตีบล็อกไหนไหนล่ะ
ทำอะไรล่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยมันไปตามคุณนิวหนีไปเฮ้ยมันหายตัวมันหายตัวหนีหนีหนี
วิ่งวิ่ง
โอ้ยอะไรเนี่ยหมู่บ้านมีบล็อกสีดำกับบล็อกสีแดงรวมเต็มไปหมดเลย
ทำไมมันได้อ้าวทำไมเดี๋ยวบล็อกสีดำ
เฮ้ยมันตามผมมา
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
ไปแล้วโว้ย
กูสะดุ้งมึงเนี่ยมึงจะใส่หัวสตีฟทำไมวะ มันมาแล้ว
มาแล้วมา
ไอ้โกเลมมึงทำอะไรสักอย่างนี่โกเลม
โกเร็วทำแล้ว
จัดการมัน
โกเร็วมาให้ตีอ่ะ
ใช่ทำไมโกเลมมันไม่ตีอ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นสตีฟหกแขนแต่ว่าทำไมเหลือสองแขนน่ะน่าจะเป็นร่างไม่สมบูรณ์หน้าแรกของเขานะฮะ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้อะแต่ว่าผมแนะนำให้นอนก่อนดีกว่าไหม เฮ้ยทำไมหมูทำไมชาวบ้านมันนอนหน้าประตูเห็นไหม
อ๋อ
เฮ้ย <laughs> เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มันมันฆ่ากับเอลสเกลอ่ะ
ท่านผู้ชมดูดิตอนนี้เซิร์ฟเราแบบพังหมดแล้วนะ
เฮ้ย มาดูดิมันไม่ได้พูดเป็นเขามงกตเลย
อุ้ยไอ้ตรงนี้เหรอ
อ๋อ
ขอดูดิมันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
นี่มันหมากกำหัวสตีฟ หัวสตีฟโคตรเยอะเลยขึ้นมาดูดิ
เอา
ตกใจหมด เฮ้ย มันมันยังมันยังตามพวกเราอยู่
เฮ้ยปิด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 ทางปิดทาง
หนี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  เฮ้ย มันพังเข้ามาแล้วหนีเร็ว
ใช่เหรอ ไหนอ่ะ
มันตามผมอยู่ แต่มันขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยท่านผู้ชม
โอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ยพวกซอมบี้จัดการมันว่ะ
ซอมบี้มันมันมัน
เอาเลยซอมบี้จัดการมันเดี๋ยวไปจัดการฉันหนีก่อนเดี๋ยวมันวาร์ปมาอีก อันตราย อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
โอ้ ยขอโทษขอโทษ
แล้วจะตีทำไมหลายรอบเนี่ย
โทรศัพท์ยังไม่ได้ไปเลย
ไม่ไม่ไม่คือคุณตั้งใจตีอ่ะคือมันดูง่ายมากนะถ้าถ้าคนทำอะไรเนี่ยมันดูง่ายนะผู้ชมดูจากไอ้ที่มันขอโทษสองครั้งเนี่ยคือมันตั้งใจตั้งใจนะฮะ มันพลาดสองครั้งคือมันไม่ใช่แล้ว เอ้ยตรงนี้มันมีแท่งอะไรอยู่วะ ผมรู้แล้วทำไมหมู่บ้านมันเป็นสีดำเป็นบล็อกสีดำแบบนี้น่าจะเป็นเพราะแท่งอันนี้แหละเราต้องทำลายแท่งนี้ก่อน
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้อะไรมันคือแท่งอะไรสักอย่างที่จะทำให้ไอ้บล็อกนี่มันครองโลกหรือเปล่ามัน generate บล็อกมาเรื่อยๆทำลายทิ้ง ไอ้ทัดตินไม่ได้ทำอะ ทำลายทำลายหมด
โอ้ยมันมาหาเฮ้ย
ไหน
วิ่ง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 
มันไม่มาแล้ว มันหายไปแล้วเปล่า
ไม่รู้อะ
โอ๊ยโอ๊ย
วิ่งหนี
ท่านผู้ชมมันมา
บายบาย
บ๊ายบายอะไรอ่ะ <laughs> หนีดิ รอ รออะไรอยู่
วิ่งก่อนกู
เฮ้ยมันตามเว้ยท่านผู้ชมมันตามมันตาม หนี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 อยู่ที่สูงดีวะ ตามไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันตัดหน้าเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
หนีก่อนหนีก่อนใครตายก่อนเป็นเกย์
เธอตายก่อนมันยาอ่อน
โอเค เดี๋ยวก็รอดูนะใครตายก่อนว่าคุณนิวตายก่อนแน่เลย
โอ้ยเหี้ยแล้วน่ะ
อยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันตามมา มันตามมาช่วยด้วย
ไหนอ่ะมันไม่ตามแล้วซอมบี้ตาม
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้ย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 ทำไมมึนหัวเนี่ยมึนหัว
โอ้ยมันหัวโอ้ยเหี้ย ทำไมมึนยังน่ะ
โอ้ยโอ้ย
เพราะอะไรวะเนี่ย
โกเลมตายแล้วท่านผู้ชม
โอ้
ทำไมมึนเนี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยมึนแล้วเฮ้ย
ไปอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เฮ้ยอะไรอะชาวบ้านเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างในมีมีสตีฟข้างในมีสตีฟ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีซอมบี้อะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ย ม่วงไปแล้ว เซิร์ฟพังแล้วชมไม่ไหวเซิร์ฟนี้
มันมาได้ยังไงวะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยมึนมึนมึนแต่ว่าไอ้สตีฟ ไอ้นี่มันมันพามา
น่าจะอุ้ยมันกลายเป็นร่างนี้แล้วร่างสมบูรณ์แล้วโอ้ยผมมึนผมมึน
โอ้ยมึงวะโอ้ยอะไรวะเฮ้ยมันเสกมันเสกให้เราอยู่กับมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน teleport มัน teleport ได้
ปีนปีนหัวตะติ๊บ
โอ้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมึนที่ไปเลย
ระวังนะ
เอาไปไหนนะ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
มันติดไอ้นั่นไอ้นั่นหรือเปล่ามันติดไอ้หัวกะโหลก
เออ
ติ๊บ
มีดาบไหม
มีมีมี
เฮ้ย
โอ้ยมันเด็กทำไมมันกลายเป็นตอนเช้าอยู่แล้ว
เฮ้ยมันปรับไปตอนเช้าได้ด้วยท่านผู้ชม
มันเขียนว่าอะไรเอาไปเอ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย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 ตีตีตี
เฮ้ยทำไมมัน
ตีมันดิ
ถึงละ อะไรชาวบ้านตอนเลย
นี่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 เราต้องเราเราต้องฆ่าไอไอตัวบอสมันเราต้องฆ่าตัวสามหัว
แล้วทำไมมาเสียงให้เราวางอยู่เนี่ย
จะไปรู้เหรอมันว้ามันจะฆ่าเรามั้งโอ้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 ย
มันขี้โกง ทำไมมันขี้โกง
ฝนตกแล้ว
อุ้ยเล็กจังเลย
ท่านผู้ชมเราต้องกำจัดมันได้ผมจะเป็นคนกำจัดมันเอง
ไปเลยไปเลยไปเลย สกอนมอน
โลกนี้ล่มสลายท่านผู้ชมมันอยู่ไม่ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันตีไกลมันตีไกล
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรน่ากลัว
อะไรวะมันจะเสียงให้เราไปไหน
ระวังระวัง หนีหนีหนีเดี๋ยวผมจัดการเองล่อไว้ล่อไว้
เอ้า
อุ้ยโคตรโหด
ตาย ตายเลย
มีวัน ไอ้วันยอมแพ้หรอกอย่า ไม่ยอมก็ได้วะ ยอมแล้วครับลูกพี่อ้า
ตายแล้วเอ้ย